อันนี้ รถจักรยานโบราณ ของเยอรมันนะครับ ยี่ห้อ Haenel ซึ่งเป็น ยี่ห้อเดียวกับปืนไรเฟิลนะครับอันนี้ จะถ่ายรีวิวให้ดูก่อน ก่อนที่จะทำการขายวันนี้พอดี จะส่งลูกค้าพอดีครับ ดูไฟด้านหน้า อ่า ก็เป็นจักรยานที่ มีความสวยงามแบบโบราณแล้วก็ เป็นแนวออกแนวทหารทหารนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้เป็น เบรกเบรกแบบ กดทับหน้ายาง แบบเก่านะฮะแบบรุ่นเก่า นี่ครับ นี่ ตรง ซุ้มบันไดก็สวยงาม นะครับมี ล้อ ล้ออานเป็น ยี่ห้อ บุตคอปบิสคอปนะครับ ไป ดุมล้อเป็นเยอรมัน สวยงาม ยี่ห้อ Haenel เป็นลายน้ำสวยงาม โอเคแค่นี้ก่อนครับ